S <S เอาวและมาวไวัคนี่มอเอพาคนหน่อยวาตตอคิวซักวัคซีนคนรลายไนจอห์นสันจอห์นสันจอห์นสันแอนจอห์นสันคนหน่อยก็มาซักยามัน้ปะ ขนานก็มาสักยาวเลยฮะว่าเท่าก็ได้นะจี๊ดไงจีรด ท่านตายิ่เสมอจะเใยบไปก่อนเหรอคุณผู้ชมนี่ยว่าท่านตาอยู่สมปที่ห้งันไม้กีวันไหนรามั้งเป็นควบหลันควบยัางหซกหลได้เนาะบบอกว่าหาสักนะมันโกมีฝลขังเขียงย่างได้เนาะ รถหนึ่งสักหลายร้ยคนสักหลายหาคนปะงามงาม ที่จังเมื่อเด้อก่นได้ถาก่อนจิ๊บหาหน้าที่เดี๋ยเป็นยังไงรอถาจิ๊บหาหน้าที่กับสักยาเร็วๆเดี๋ยวได้ได้ยังมาเนืสักยาเลได้เจียวไปหนึ่งเดไปครับพ่อ ไปยืนยืนการหับวัคซีนการพันยาคู่ฉีเกวัคซีนคู่ดเก่าโดสที่หนึ่ง่ว่าเขาซักนี่ซักเข้มเดียวจบเนาะ แนวแนว